เรื่องส่งคืนเส้นผมพระมัญชุศรี ในสมัยราชวงศ์หยวน มีตำนานว่า องค์พระมัญชุศรีได้แปลงเป็นหญิงยากจน แล้วตัดปอยผมมอบถวายบูชาคุณพระรัตนตรัย แทนสัญลักษณ์แห่งปัญญาที่มีความเสมอภาคของสรรพสัตว์ทั้งหลาย ต่อมาท่านสมภารหยวนกวง ได้เห็นว่าพระเจดีย์ชำรุดเสียหาย จึงได้รื้อแล้วสร้างพระเจดีย์ขึ้นใหม่ ปอยผมที่ได้ถูกเก็บไว้ในพระเจดีย์สีขาวองค์ด้านขวายังคงถูกเก็บรักษาเป็นอย่างดี ท่านหยวนกวงได้มอบหมายให้พระรูปหนึ่ง เป็นผู้คุมงาน พระรูปนี้ได้ฉวยโอกาสนั้น แบ่งเส้นผมจากปอยนั้น ใส่กระเป๋าเสื้อแล้วหนีจากไป หลังจากนั้นผ่านมาสิบปี พระหัวขโมยรูปนั้นได้เดินทางมาถึง วัดจิ้งอิน เจ้าอาวาสคือท่านหุ้ยเก๋า ซึ่งขณะนั้นได้งีบหลับไป แล้วฝันว่าเห็นธรรมบาลสวมเกราะทองคำองค์หนึ่ง ได้บอกกับท่านว่า วันนี้หัวขโมยที่ขโมยเส้นผมมาถึง ตั้งใจจะมาขายของสูงค่า แต่ราคาแสนถูก ท่านจะไม่มีภัยอันตรายอะไร ให้ซื้อไว้ แล้วจงเก็บรักษาเป็นเวลาสองปี จึงค่อยส่งคืนกลับไปยังสถานที่เดิม พอท่านหุ้ยเก๋าเขาตื่นขึ้น จึงทบทวนความฝันก็กำลังคิดลังเลใจอยู่ ไม่นานก็ปรากฏมีนักบวชแบกหีบของเข้ามาในวัด แล้วบอกว่า เขามีของมาขายราคาถูก เพื่อเตรียมตัวจะกลับไปเป็นฆราวาสดังเดิม ซึ่งฝันนั้นก็แม่นยำจริง ท่านเจ้าอาวาสหุ้ยเก๋าจึงหยิบเงินออกมาหนึ่งพันแล้วให้เขานำหีบของที่จะขายเปิดออกดู เห็นมีพระธรรมคัมภีร์และมีกระเป๋าที่ใส่เส้นผมไว้ เส้นผมสีออกทองทองคล้ายกับสีของผ้าไหม ยังคงเปล่งประกายระยิบระยับ หลังจากสอบถามดูจึงรู้ว่านี่คือเส้นผมขององค์พระมัญชุศรีมหาโพธิสัตว์ สองปีต่อมาท่านหุ้ยเก๋าก็เดินทางไปที่อู่ไทซัน ได้นำเส้นผมของพระมัญชุศรีโพธิสัตว์กลับคืนสู่พุทธคีรีบรรจุไว้ ภายในองค์พระเจดีย์องค์ใหม่ เพื่อให้ชนรุ่นหลังได้กราบสักการะบูชาต่อไป แปลถวายพุทธบูชาโดยอี้จูหลิน ความกิเลสชั่วครู่เพราะปัญญาที่รู้ไม่เท่าทัน ใครเล่าจะพบที่ซ่อนแห่งปัญญาแท้ในหุบเขาแห่งเส้นผมธุลี พุทธคีรีอุทัยสถิตในใจสรรพสัตว์ทุกคืนวัน มีเพียงผู้ที่มอบความเสมอภาคเท่านั้น จึงพบมัญชุศรีที่แท้จริง